ม่อนจ๊อดจะมีรถคลาสสิกหลายคันเลยนะครับ สวยล้างมากริบเลย
Wow.
ตอนนี้ก็เข้ามาทางเข้าม่อนจ๊อดมาแล้วนะครับ เขาก็จะบังคับให้เลี้ยวซ้าย บรรยากาศ ตอนนี้อยู่ที่สูงขอถ่ายไว้ก่อนนะครับ ไม่มีรถตามตูดก็โอเคอะ กิ๊บเก๋มากเลย สวย ตามเส้นทางไปเลยนะ ผมว่าน่าจะเข้าไปถึง เดี๋ยวผมกลับรถก่อนดีกว่า ไปเจอข้างล่าง สักพักหนึ่งลงเนินมาก็ เนี่ยพอจะมี
ชะลอชะลอชะลอ
พนักงานโบกให้ตลอดอย่างเงี้ยนะครับ ไปทางนี้ใช่ไหมฮะ
อะ ไป
โอเค
เบาเบา
ก็จะเป็นแนวแนวรถเก่าๆนะ เราก็เพิ่งถึง
ขับไปก่อนสิ
เดี๋ยวเราก็ต้องหาที่จอดก่อนนะครับ
นู่นนะ
ตอนนี้ถึงม่อนจ๊อดแล้วนะครับ จอดรถแล้ว ก็ต้องมาซื้อตั๋ว ที่ ตรงนี้นะครับ
Okay.
อย่าลืมสแกนนะครับ อุ้ย อ่ะ ล้างไม้ล้างมือซะหน่อย ยายทิฟฟี่มาแล้วนะครับ <laughs>
อืม ฟัง
ก็ซื้อบัตรมาก็จะเป็นอย่างนี้ไว้พัน มือ ไอ้พันข้อมือ โอเค
โอ้
เดี๋ยวเราก็จะเข้าไป
เดิน
ด้านใน จากจุดซื้อตั๋วถ้าจะเข้าห้องน้ำก็ไปนู่นเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมผูกข้อไม้ข้อมือก่อนแล้วกัน อ๋อ เดี๋ยวเราก็คงจะเก็บ ภาพประมาณในแถวนี้นะครับ ประมาณว่ารถคาดิแลกหรือเปล่า ขับซ้าย สวยดีนะครับ ห้ามจับนะครับ มาจอดไว้เฉยๆ นี่เราก็จะตามไปแอบดู ยายทิฟฟี่นะครับ ไปที่ไหนกัน บริเวณ ม่อนจ๊อด ก็มีถนน ทางเดินต่างๆนะครับ ให้เดินรอบ แล้วก็จะมี รถมีอะไรให้ถ่าย เป็นรถเก่า เดี๋ยวก็ข้างหน้ารู้สึกจะมีเพลงแล้วนะครับ เดินไปตรงนั้นก็จะมีเพลง ยังไงแล้วอาจจะต้อง ตัดเสียงเพลงนะครับ มีการถ่ายรูป เกี่ยวกับงานวิวาห์ด้วย แท็กซี่กันไปเลย โอ้ พักแล้วเหรอ ดูกันนะ จะเดินให้รอบเลย วิวม่อนจ๊อดจากที่เราถ่ายเมื่อคืน ยายทิฟฟี่มาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านล่างแล้วนะ ก็จะมีร้านอาหารด้วยอะไรด้วย กะเพรา อาหารตามสั่ง ไอติมไม่อ้วน ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา มาถึงนี่เลยนะ มีเฟรนช์ฟรายมียำ มีเต็นท์ให้พักด้วย ร้านอาหารบริเวณโดยรอบ เยอะแยะ สไตล์เกาหลี มีคนละครึ่งด้วย กินไอติมครีมไหม soft cream บรรยากาศตอนนี้ก็ บ่าย อากาศเย็นอยู่ครับ แต่แดดร้อน
เอาวานิลาครับที่ห้า ครับ
อ๋อจะต่างกันตรงตัวโครนตัวโคน <coughs> ที่แต่ก็มีหลายรสนะ
โคนสิบห้านะครับ ครับผม
ไม่มีไขมันทราน
เอาวานิลาครับ ใส่เราชนะ
มีช็อกโกแลตไหมครับ ตัว soft cream อ๋อมีเนาะโอเค แล้วก็มี mix โอเค เอา mix ให้ผมอันหนึ่ง คุณครูกิน อะไรเพิ่มป่ะ
โอเคใส่แล้วครับ ไม่รู้อ่ะไม่ดูน้
มีอาหารตามสั่งด้วยนะ โอเค เอา ไอติมไอติม mix สามสิบบาท ขอบคุณครับ มันร้อนๆอย่างนี้ต้องกินไอติม แล้วต้องรีบกินด้วย ไม่งั้นละลายหมด
Okay.
ดูบรรยากาศม่อนจ๊อดกันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวจะกลับแล้ว เดี๋ยวทิฟฟี่กำลัง ถ่ายรูปให้ นั่งอยู่ริมน้ำนะครับ แล้วก็ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวทิฟฟี่เดินมาแล้วครับกำลังจะขึ้นรถแล้ว บริเวณนี้ก็เป็นจุดสุดท้าย ก่อนที่จะไปที่จอดรถ ป่ะเดินลงไปทางนู้น จุดนี้ก่อนจะถึงที่จอดรถบริเวณนั้นนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้าย ลักษณะการเดินก็คือเดินเป็นวงกลมจากที่จอดรถ แล้วก็เดินขึ้นเนินไปทางนั้นนิดเดียว แล้วก็เดินลงมา พักที่บริเวณริมน้ำ หาอะไรทานเสร็จก็จะเดินกลับ จุดนี้เป็นจุด ที่จะแวะเข้าห้องน้ำเดินเข้าด้านใน เข้าไปนะครับ ห้องน้ำก็สะอาดดีครับ แล้วก็ลากันด้วยคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องชิวๆใหญ่ ทิฟฟี่ ช่องชิวๆกับยายทิฟฟี่นะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ